เอาละครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ สิบห้านาทีสองตัวครับผม
วัดเบสคิงฟ็อกไวเบชั่น
<laughs>
ของ
ครับผมลุงบีพางัดครับ วันนี้ก็นะครับพาน้านะนะครับ มาตกเหยื่อสดนะครับ งัดปลาชะโดกันนะครับ วันนี้ก็ ไต่โลดนะครับ ไปตกปลานิลอยู่อีกบ่อหนึ่งอันนี้เรามาหมายบ่อทรายนะครับ ก็เป็นบ่อทรายเก่า ลุงบีลงเบ็ดแค่สามคันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไต่โลดค่อยตามมาสมทบนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้รอดูนะครับว่า ไส้ปลาทูของเราเนี่ยจะได้ผลไหม นะครับ เพิ่งตีเบ็ดไปเมื่อกี้มีลากไปทีหนึ่งยังไม่ทันได้ตั้งกล้องนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ เพราะว่าลืมเอา power bank มานะครับ ขอถ่ายเฉพาะเป็นไฮไลท์ที่ที่เวลาปลาลากนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าวันนี้จะได้งัดไหมนะครับ
บีบอกว่าอีกทีท่ายตัวเอง
เอาละครับ ตอนนี้ ปลากำลังลากนะครับ
หยุดอยู่ ถ้าลากคันนี้ก็ล่นน้ำอ่ะ
หยุดเหรอ
หยุดหยุดหยุด
ออกใช่ปะ
ปล่อยแล้วมั้งไอ้เหี้ย
อืม สายพันธุ์ด้วย
ทำไมลากไววะ
เอาละครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
โดนแล้วครับ
โดนแล้ว โอ้ยโอ้ย
ไปช่วยกันเอา
ไม่ต้องไม่ต้องครับ
กล้องบีเขาสั่นได้
โดนแล้ว เห็นไหมเปลี่ยน
เบรกตายสัตว์เบรกตาย
เหยื่อมันใหญ่ไปหน่อยเมื่อกี้นี้
เออว่ะ
ต้องลงไปข้างล่างคนละมั้ง
อืมใครล่ะคันนี้
มาเล่นตรงนี้ก็ได้
พี่โรดมาหนูถือให้
กูอีกแล้วเหรอ
อุ้ยดำเมี่ยมเลย
ดูนะครับ เดี๋ยวดูปลาใต้น้ำนะครับ ไม่เล็กครับ ไม่เล็ก
บอกเลยว่าขึ้นเยอะจัด
ไม่เล็กครับ
พี่โรดเร็วเดี๋ยวรูด
แล้ววิ่งไม่มีด้วย
สวิงไม่มีท้ายรถในน้ำ
เฮ้ยบีมันดับปะ
ไม่ดับไม่ดับหน้าจอมันสลิปเฉยๆ
เหรอ เอาแล้วพี่จะมองไงอะ
พี่จิ้มหน้าจอ
ไม่ต้องบีบอกไม่เป็นไร
จิ้มหน้าจอเฉยๆพี่
กูจะล่วงหมดแล้วไหม
พี่รถเอานิ้วล้วงปาก
กลัวเถอะครับชะโดนะ
มาแล้ว
อ่ะบอกแล้วว่าขึ้นเยอะขึ้นเป็นสิบ ดูดำเมี่ยมเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวกันนะ
เอาเยี่ยมมาด้วยเลยปะเล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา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 
จับสลิงจับสลิงใช่ไหม
อือหื
เอ็นสี่สิบปอนด์นะพี่วัดไปเลย
อยกเลย
ใจใจ
เย้เย้
ใจใจ จะบอกว่ามันลากหลายทีมากอะ ตัวสวยนะ
เอามึงเก็บสายไปดิ
เอาเหรอ นิดนึงนะ
ยกเลยบียกพรวดเลย
จับจับจับลูกหมุนเนี่ยจับลูกหมุนจับลูกหมุนจับลูกหมุน เอาไป
ยกพรวดเลย
โอ้
อีข้างในเลยครับข้างในเลยครับ
สองครับสองกว่าครับ โอ้กินลึก
ต้องมีสามเกือบสามครับตัวนี้
เกือบสามอ่ะ
ใช่
ผลงานไส้ปลาทูยูฮู
แมง ตอนตั้งกล้องไม่กิน <laughs> ดีนะตะกอบทันทันอยู่
<laughs> สุดยอดมากครับ
เฮ้ยปลากัดลัง
ปลาโอ้โห
ปลากัดลัง
เนี่ย
กำลังจะไข่สามโลได้ครับตัวนี้
ผมเจอดำๆเนี่ยขึ้นหลายทีนะ
ปลากัดลังครับ
อือ
บอกเลยครับหมายนี้ ฟังเลยนะ วันเสาร์ถ้ามาแล้วไม่ได้เกินสามตัวจะให้พี่รถกระโดดตรงหน้าผานี่เลย
หวยครับ
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
เอาครับผม
บีสวิงอยู่ข้างหลัง
นิ่งๆนะพี่ถ่ายจับกล้องนี้ได้เลย นะครับสายโลดพาเพลินนะครับวันนี้จังหวะ อยากให้มันวิ่งเล่นก่อน
อืม
สายกูอ๋อชิวๆไปก่อนนะฮะตอนนี้ก็ลุงบีทำที่อันนี้ก่อน
อยู่ได้เฮียเนี่ยเล่า
ก็เหยื่อสดก็ได้ครับเหยื่อปลอมก็ได้นะครับสายโลด มางัด
เย้อีกหนึ่งตัวครับผมโอ้โห
โลนิดๆครับโลนิดๆได้เรื่อง บอกเลยมีคลิป
<laughs>
ก็ช่วงนี้ไม่ใช่อะไรครับฝนตกเราก็โยกจากหน้าดินมาเป็นเหยื่อสดนิดนึง
นี
ไม่ได้หายไปไหนครั่บ ช่วงนี้ ติดด้วยนะเต้ยก็งมหอยไม่มีเพื่อน
<laughs> อื้อหื
บอกเลยครับเสาร์นี้เจอกันคลิป
อ
ล่าแบบปลาชะโดชุดใหญ่ สนุกสนุก <laughs> ไม่เคยตกสักเท่าไหร่ ใสใสสวย
นี่ครับปลาทูปลาทู
เฮ้ยเรามีเรามีให้เขาสองตัวแล้ว
อันนี้อันนี้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับ ที่เรามา
นั่งตี
สิบห้านาทีสองตัวครับผม
วัดเบด King Fox Vibration ของเขา
ไม่เดี๋ยวไม่เหมาะกับคาบยาเส้นเลยใช่ไหม
<laughs>
เอาเหรอ
ถ้าคาบบุหรี่ถึงจะดูเท่ โหได้ได้ได้ไอ้น้ำมันไม่อยู่มันไม่เห็น บอกน้ำมาช้า
โอเคครับ
อุ้ยสอง
อีกแล้วครับ
อีกแล้วครับ วันนี้บอกเลยตั้งกล้องไม่ทันใช่ไหมอีกแล้วครับอีกตัวนึง
โอ้โห
เดี๋ยวลงธรรมดาลงลงธรรมดาลง
ลงทั้งรถไอ้วิ รถไอ้วิ
ลงธรรมดา
ตัวไม่ได้
เฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เฮ้ยได้ตัวแล้ว
กูจะได้ลงธรรมดาต้องไปจำเดี๋ยวเขาคิดว่ามันเป็นคลิปคลิปเดิม คุ้มกูไหมเนี่ย
ยื้อตกน้ำสัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่คุ้มเลย พี่รอทำไม เฮ้ยมันกินเยอะเว้ยมันกินเยอะเว้ย ตัวที่สามครับ
เย้ตัวที่สามมาแล้วประมาณยี่สิบนาทีสามตัวครับผม โอ้โหแป๊บเดียวจริงๆ โอ้โห
ผ่านในชงไอ้สัตว์ตายไอ้น้องตาย
เสียงไทยหน่อยเสียงไทยหน่อย
โทรหานี่โทรหาช่าง
อืม
โหเฮียเนี่ย
สุดยอดมากครับ
ทำไมทำไมมันเมือกเยอะจังวะ พี่รถ ทำไมต้องเปลี่ยนกางเกงวะ
สามตัว
ดูดิ
ยี่สิบนาทีสามตัวครับ สุดยอดมาก
ตา
ถือตั้งไว้เลยดีกว่า ตั้งไว้เลยดีกว่า ตั้งไว้เลยนะตั้งกล้องไว้เลยนะตั้งกล้องไกลๆนะ
อ่าแดดออกด้วย
กินอีกกูว่าเดี๋ยวกินอีก กินอีกกินอีกแน่ละ
ไปรถปลดปลดเบ็ดให้น้องก่อนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
นิด
ตัวใหญ่สัตว์
เฮียต้องถือกล้องนะครับ
เดียว
สามโลได้อยู่ตอนนี้
บอกเลย บอกเลยครับต้องถือกล้องแล้ว กัดสองทีติดเลยครับนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนปลาเยอะมากชะโดชุมมากตรงนี้
ฟุกครับเจอหมายแบบนี้ถือว่าฟุก แหมจิบเสร็จเรือมาทางนี้เลยนะเกือบแล้ว
บอกเลยครับใครจะดูแบบยาวๆเดี๋ยวเสาร์นี้เราจะถ่ายชุดใหญ่ให้ดู
เต็มวัน
เดี๋ยวเราจะไปงัดนาเต้ยออกมาด้วยครับนาเต้ยตอนนี้
สีผีงอมแงม
โดนหอย โดนหอยครอบอยู่ช่วงนี้
เย้เช่
นะครับไปหาไข่มุกอยู่ในตัวหอย
โอ้ยโหดร้ายเกิน
เนี่ยไม่มาก็โดนเล่นอย่างนี้แหละ
ปกติ
อ่า เดี๋ยวรอดูปลาจิบนะครับแล้วก็ไต่โรดก็จะหวดไป ตะก๊อบ เดี๋ยวเปลี่ยนหมายก่อน
เออ
นะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ
มันใกล้เกินไง
อืมมันเห็น
อืม
เห็นแล้วมันรีบลง
ถ้าเกิดจิบเลื้อยลงระยะไกลๆไงแม่งจิบเลื้อยโอกาสกัดสูงนิดหน่อย
มันเห็นพวกเราอะเหรอ
มันเห็นเรา มันเห็นแล้วมันจะไม่เอา
พอเห็นในน้ำปั๊บแม่งหนีเลยไอ้เหี้ย
ที่รักก็ใช้วิชาพราง
ครับบรรยากาศบ่อดีไหมครับอืม
ใช้วิชาพรางตัวดิ
รอดูครับตอนนี้มันเย็นมากแล้วครับมันจะค่ำปกติตอนกลางวันนี้ขึ้นเยอะ ลุงบีก็เรียกนะครับไม่ยอมมา
มันนินกำลังกิน
โธ่ไปเอาปลานิลตัวสองนิ้ว
บ้านอยู่ครึ่ง
นิ้วครึ่งโถ่
พี่ชวนมันมาตั้งนานแล้วไม่ยอมมา
ครับผมวันนี้ลุงบีพางัดเดี๋ยวนึงอันนี้กิ่งไม้ <laughs> ลุงบีพางัดนะครับก็นะครับพานานามาตกเหยื่อสดกันวันนี้เรามากันสามคนนะครับ อันนี้หมายถึงบรรดาไต่นะครับ บรรดากิ๊กกิ๊กไต่เราไม่นับ นะครับก็ไต่โลดนะครับแล้วก็ไต่เอ่อเรียกไต่ว่าพี่ก๊อฟอะตอมฟ็อกนะครับ อาจุบกันแล้วนี่นะครับ วันนี้นะครับเป็นไงผลงานลุงบีได้ตัวไหนวะตัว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 กลางลุงบีได้เหยื่อสดนะครับไส้ปลาทูแล้วก็ไต่โลดวันนี้อ่าเหยื่อปลอมสองตัวนะครับส่วนพี่ก๊อฟเราเดี๋ยวรอแก้ตัววันอื่นเพราะว่าวันนี้เจ็บมือนู่น
นี่ตัวนี้ตัวนี้ เจ็บมือมันเจ็บมือ อืมเจ็บมือไม่ไหวครับไม่ไหว
นะครับ ไปล้วงหอยมา <laughs> หาเห็ด ไปหาเห็ดนะครับยังไงก็เดี๋ยวต้องมีอีกนะครับสนุกมากวันนี้แต่ว่าเรามีเวลาน้อยนะครับเพราะว่ามาถึงก็ครึ่งวันแล้วยังไงก็พบกัน อี พี หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสับขาสับตะไคร้ให้ลุงบีด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่จ้า